ทำไมผมถึงเลือกใช้กังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์เพราะว่าก็เป็นพลังงานสะอาดแล้วก็ประหยัดค่าไฟไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการปั่นน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสียอันนี้ก็คือหลังจากติดตั้งกังหันน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็สามารถทำงานบำบัดน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ก็รู้สึกได้เลยว่ามีประโยชน์มากช่วยให้ไม่มีค่าใช้จ่ายในการบำบัดน้ำเสียเพิ่มขึ้นด้วยครับไม่ต้องจ่ายค่าไฟด้วยครับเป็นที่น่าพึงพอใจมากครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนหันมาใช้พลังงานสะอาดนะครับเพื่อประโยชน์ของทุกคนเองแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยครับครับสวัสดีครับผมบอยครับ อาศัยอยู่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ปกติก็จะทำงานราชการอยู่ที่อื่นนะครับแต่ก็อาศัยเวลาในช่วงวันหยุดมาเริ่มต้นโครงการโคกหนองนาโมเดลครับก็เลยเริ่มทำการขุดบ่อ แล้วก็ใช้กังหันโซลาร์เซลล์มาช่วยในการบำบัดน้ำเสียบริเวณบ่อเพื่อให้มีคุณภาพในการเลี้ยงปลาแล้วก็มีน้ำไปปลูกต้นไม้จะได้สะอาดสะอาดครับที่นี่เจตนาของผมก็จะทำเป็นแบบมีบ่อเลี้ยงปลา มีเล้าไก่ปลูกต้นไม้ไปเพื่อให้รองรับตัวเองในวัยเกษียณที่นี่ผมก็ตั้งใจจะทำเป็นโคกหนองนาโมเดลครับก็มีการเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆแล้วก็มีการทำเป็นที่พักผ่อนในตัวมีคาเฟ่แล้วก็อาจจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้ผู้คนแถวนี้ได้เข้ามาเรียนรู้เหตุผลความจำเป็นในการใช้กังหันน้ำโซลาร์เซลล์ที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อโครงการนี้ครับทำไมผมถึงเลือกใช้กังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์เพราะว่าก็เป็นพลังงานสะอาดแล้วก็ประหยัดค่าไฟไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการปั่นน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสียอันนี้ก็คือหลังจากติดตั้งกังหันน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็ สามารถทำงานบำบัดน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ก็รู้สึกได้เลยว่ามีประโยชน์มากช่วยให้ไม่มีค่าใช้จ่ายในการบำบัดน้ำเสียเพิ่มขึ้นด้วยครับไม่ต้องจ่ายค่าไฟด้วยครับประหยัดค่าใช้จ่ายค่าไฟศูนย์บาทแล้วก็หลังจากติดตั้งแล้วประสิทธิภาพก็อย่างที่เห็นครับสามารถบำบัดน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่มีค่าไฟเป็นที่น่าพึงพอใจมากครับสุดท้ายนี้ผมก็อยากเชิญชวนทุกคนหันมาใช้พลังงานสะอาดนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟครับเพื่อประโยชน์ของทุกคนเองแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยครับ